คำถามที่คุณเตรียมมาครับ
ก็ จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่านะครับ ทั้งน้องโฟกัสแล้วก็ทั้งน้องไมค์นะคะถูกหวยงวดล่าสุดเลยก็ได้999997เนี่ย
บ้ามากเลยอ่ะ
เลว
เฮ้ยพ่อซื้ออะไร555หรอ
ซื้อเลขฉันซื้อมาใบหนึ่งเลข5 6ตัวเลยแสดงว่าฉันมีความหวังเว้ยคนก็บอกว่าน้ำมึงจะบ้าเหรอนี่ไงมึงออกนี่ไง
เออ ออกจริง
ยังไงถ้า
อ่ะแล้วไงต่อ
หวยแล้วไงคำถามมาละ
ครับก็ถ้าสมมติว่าถูกลอตเตอรี่งวดนี้นะครับได้มา30ล้านเนี่ย
อ่ะ เออ
คือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมถามไปว่าจะเอาไปทำอะไรก็อาจจะเอาไปลงทุนไปตอบเอาใจผมคือเอาไปช่วยหมาช่วยแมว
ครับ
ผมเลยอยากถามว่าจะเอาไปใช้ ฟุ่มเฟือยในด้านไหน
ใช้เอาไปซื้อใช่ไหมเอาไปซื้อ
ฟุ่มเฟือยเลยอันนี้ดีสมมุตินะสมมุติถ้าผมได้30ล้านนะ
จะไปซื้อ
เอาคุณเอาไง
ผมเผาทิ้งหมดเลย ทำไมไม่เสียดายใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะผมสมมุติไงผมสมมุติไง
ครับ
มีเงิน30ล้านถูกหวยแล้วกันจะฟุ่มเฟือยยังไงให้สนุกไปเลย คุณ
นี่
ผู้ชมฮะอันนี้เราจะมาเล่นฟุ่มเฟือยกัน
ฟุ่มเฟือยเล่นฟุ่มเฟือยถ้ามี
ตอนนั้นคุณผู้ชมสนุกไปกับเรามาฟุ่มเฟือยกัน
เอาคิดที่บ้านคิดที่บ้านหนุ่มๆ
อย่ามาการศึกษาอย่ามาให้ทุนไม่ได้เรามาเล่นฟุ่มเฟือยกันโฟกัส
อยากได้บ้างจังเลยอ่ะ
โชว์ความฟุ่มเฟือยหน่อย ลาภลอย30ล้านแล้วปล่อยเซอร์ได้เลยเงินก้อนนี้
ค่ะก็ซื้อของแบรนด์เนมแล้วก็พาที่บ้านไปเที่ยวแบบอลังการเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนราพันเซลอะไรแบบนี้ตามความฝัน
เยี่ยมอันนี้สนุกมากชอบอันนี้สนุกมากฟุ่มเฟือยมากไม่
ค่ะก็ จะเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถค่ะแล้วก็ไปเที่ยวค่ะแบบว่าที่ตัวเองชอบอะค่ะ
อ๋อก็ซื้อของแล้วก็ไปเที่ยว
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาล่ะ ทั้งคู่ก็มีวิธีการฟุ่มเฟือยคล้ายๆกันแหละฮะก็ซื้อของแล้วก็ไปเที่ยวโอเคเพราะนั้นหนุ่มโสด
ครับ
ดับไฟหนึ่งคนแล้วภัยหนึ่งคนมาเจอเราตรงกลาง
อ่ะ
ไปครับ
เชิญค่ะ
อยากอยู่ต่อปะ <laughs> นั่นสิจริงๆจริงๆผมตัดสินใจยากมากเลยอ่ะแบบจริงๆไม่อยากลบไม่อยากปิดไฟใครเลยอ่ะ ค่ะแต่ขอโทษนะขอโทษนะคะขอโทษนะ
เฮ้ย ได้เพื่อนเฟซบุ๊กเป็นแฟนเหรอวะเนี่ยฮะ
ตกลงใน Facebook มีอะไรกันแล้วจะมาทำไมเนี่ยเสียเวลาเปลืองไฟรายการแล้วเกินก็เพื่อนใน
เอ้ย
Facebook อ่ะ
ผมไม่รู้ว่าน้องเขามาออกด้วยซ้ำไปครับ
เหรอ
ไม่รู้เลย
แล้วยังไงอ่ะเราจะไปคุยกันต่อใน Facebook ไหมหรือยังไงเนี่ยฮะ
คือปกติก็เคยทักกันแบบประมาณว่าเฮ้ย สวัสดีทักทายแบบเรื่องปกติเพราะว่าน้องเขาอยู่บางแสนเหมือนกันด้วย
ค่ะ
อ้าวแล้วนี่เขาสร้างบ้านพัทยา
ใช่ค่ะ
พัทยาใช่
อ้าว
ใกล้กันเลยค่ะ
เอ
งั้นก็เดทกันน่าจะเขาสามมุกแล้วนะ
ไปเล่นกับลิงไป
ลิงเกาะคอ
ไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงรู้เข้าใจกันเท่านั้นพอ